ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรอย่างชัดเจน คุณจะไม่สามารถมองเห็นอะไรอย่างอื่นนอกจากสิ่งนี้ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะไม่ได้รับมัน ถ้าคุณสามารถพูดว่า ฉันคู่ควรกับมัน ฉันสมควรที่จะได้รับในสิ่งที่ฉันใฝ่ฝัน ฉันสมควรที่จะใช้เวลามุ่งใส่ใจลงไปในรายละเอียดอันนับไม่ถ้วน เพื่อสร้างให้มันเกิดขึ้น ฉันมีความมุ่งมั่น ฉันจะประสานมันเข้ากับอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้มันเติมเต็มและเป็นแรงบันดาลใจ ให้ฉันทำตามความฝันแต่ละอย่างในรูปแบบเฉพาะของมัน และเมื่อคุณทำมัน มันก็จะเป็นของคุณในที่สุด คุณจะไม่เสียเวลาเปลืองพลังงานไปกับอุปสรรคและเรื่องไม่เป็นเรื่องมามากแค่ไหนแล้ว เพราะคุณไม่ได้นิยามภารกิจและความฝันของคุณให้ชัดเจนไง จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณมีวินัยและเคารพคำมั่นที่ให้ไว้กับตัวเองในการกำหนดชะตาชีวิตของคุณ คุณสามารถสร้างอะไรขึ้นมาได้บ้าง จักรวาลกำลังทำทุกอย่างเพื่อปลุกให้คุณตื่นขึ้น และให้ทำตามความฝันของคุณจนกลายเป็นความจริง คุณจะไม่มีวันล้มเหลว ถ้าคุณสามารถปรับจิตใจของคุณใหม่ได้ จนสามารถเข้าใจได้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าคุณจะพบใคร ไม่ว่าคุณจะพบกับสถานการณ์ หรือปัญหา หรืออุปสรรคใดๆ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อช่วยให้คุณบรรลุความฝันของคุณเท่านั้น ถ้าคุณรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นไปเพื่อทำให้คุณบรรลุความฝันของคุณจริงๆ มันก็ไม่มีอะไรจะมาหยุดคุณได้อีกแล้ว ทันทีที่คุณบอกกับตัวเองว่า จะทำตามความฝันของคุณให้ได้จริงๆ จงสังเกตสิ่งที่จักรวาลจะมอบให้คุณ มันจะมีทั้งปัญหาและสิ่งจรรโลงใจ สิ่งที่จำเป็นในการบรรลุความฝัน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น บวกหรือลบ ราบรื่นหรือปัญหารุมเร้า สงบหรือรุนแรง ช่วยเหลือหรือขัดขวาง สุขหรือทุกข์ ถ้าคุณสามารถมองมันออกว่ามันช่วยให้คุณอย่างไร คุณก็จะสำเร็จได้แน่ๆ การจะมีชีวิตอย่างมีกำลังใจ จำเป็นต้องอาศัยทักษะบางอย่าง สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ต้องรู้จักถามตัวเอง ด้วยถ้อยคำที่สร้างแรงบันดาลใจและมีความหมาย คุณภาพชีวิตของคุณขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามที่คุณถามตัวเอง ถ้าคุณบอกตัวเองว่า ฉันอยากทำสิ่งนั้น แต่ฉันจะทำได้อย่างไงล่ะ ในเมื่อฉันไม่มีเงินเลย คุณได้สร้างปมในใจที่บอกว่าคุณไม่สามารถทำได้ และเลิกล้มมันไปก่อนที่จะลองทำด้วยซ้ำ แต่ถ้าคุณบอกกับตัวเองอีกแบบหนึ่งว่า ฉันจะทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ แถมยังได้เงินอีกด้วยได้อย่างไง และไม่ยอมล้มเลิกคำถาม ความคิดจนกว่าจะพบคำตอบ คุณจะได้พบกับผลลัพธ์และชีวิตที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง การปรับคำถามที่ถามตัวเองเสียใหม่ ให้พลังงานมหาศาล เคล็ดลับอย่างที่สองสำหรับชีวิตที่เต็มไปด้วยกำลังใจ คือกฎแห่งประสิทธิภาพสูงสุด กฎข้อนี้บอกว่า ใครหรืออะไรก็ตาม ไม่ว่าจะทำตามจุดมุ่งหมายของมัน จะเสื่อมไปเองโดยอัตโนมัติ สรรพสิ่งในจักรวาลนี้ แพร่และกระจายไปสู่คนที่ต้องการบรรลุความปรารถนาของตน สิ่งที่สูญสิ้นไปเป็นบ่อกเกิดของสิ่งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่า ดังนั้นมันจึงสำคัญมากที่คุณต้องเข้าใจให้ชัดเจนว่า อะไรคือจุดมุ่งหมายในชีวิตของคุณ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมผมจึงบอกว่า ไม่ผิดที่จะเกษียณตราบใดที่คุณไม่ได้หยุดทำงานของคุณ เพราะวินาทีที่คุณหยุดโต คุณจะเสื่อมสลายโดยอัตโนมัติ แต่คุณยังเป็นส่วนหนึ่งของระเบียบอันศักดิ์สิทธิ์ แม้ตอนที่คุณไม่มีกำลังใจ ไม่ได้ทำตามพันธกิจของคุณอย่างมีสติเต็มที่ก็ตาม ไม่มีอะไรผิดหรอก ถ้าคุณรู้สึกราวกับว่าหลุดจากความจุดมุ่งหมายของคุณ ขอเพียงให้รู้ไว้ว่า ทรัพย์สมบัติ พลังงาน และชีวิตของคุณจะถูกดูดไปหาคนอื่น ซึ่งมีกำลังใจและแน่วแน่กับจุดมุ่งหมายในชีวิตของเขา เคล็ดลับข้อสุดท้ายคือ วัตถุประสงค์ของหนังสือประสบการณ์เปลี่ยนชีวิต บางทีอาจรวมถึงสาเหตุที่คุณดึงดูดให้มาพบมัน คือการมอบวิธีอันทรงประสิทธิภาพในการรับฟังเสียงของหัวใจและจิตวิญญาณของตัวเอง อันเป็นปัญญาภายใน ซึ่งยิ่งใหญ่กว่าการเรียนรู้ภายนอก ทุกชนิดอย่างไม่อาจเทียบกันได้ มันคือครูที่แท้จริง และเมื่อคุณเข้าถึงมัน คุณจะเริ่มได้รับคำแนะนำอันเฉลียวฉลาดจากมัน เมื่อคุณเข้าใจกฎของจักรวาลและระเบียบอันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณปลุกความรู้สึกสำนึกรู้คุณในบุญคุณต่อของขวัญอันยอดเยี่ยมของชีวิตให้ตื่นขึ้น คุณจะเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำให้คุณทำตามความฝันที่คุณเกิดมาเพื่อทำมันให้เป็นผลสำเร็จ จงหมั่นขัดเกลาเป้าหมายของคุณอยู่เสมอ ทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นทุกๆวันว่าคุณต้องการทำอะไร คุณต้องการเป็นใคร คุณต้องการมีชีวิตแบบไหน เมื่อคุณชัดเจนกับเป้าหมายและความฝันของคุณ จักรวาลจะรวมตัวกันช่วยคุณทุกเส้นทาง เพราะทุกเส้นทางที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ มันจะเกิดอย่างปาฏิหาริย์ โดยที่คุณไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะมาในรูปแบบไหน ขอเพียงแค่คุณชัดเจนในเป้าหมายและความฝันของตัวเอง ขอขอบคุณหนังสือประสบการณ์เปลี่ยนชีวิตของท่านดอกเตอร์จอห์น เอฟ ดิมาร์ตินีค่ะ